อวัยวะของร่างกายมักเสื่อมไปตามวัยค่ะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญที่อาจจะส่งผลให้เกิดหลาย ๆ โรคตามมา นั่นก็คือหลอดเลือดสมองตีบ แล้วสาเหตุของหลอดเลือดในสมองตีบล่ะคะคุณหมอมันเกิดจากอะไรคะ
ครับก็ต้องบอกว่าสาเหตุมีหลากหลาย จะมีตั้งแต่สาเหตุที่เราแก้ได้กับสาเหตุที่แก้ไม่ได้นะครับสาเหตุบางอย่างแก้ไม่ได้เช่นอายุมากขึ้นนะครับสูงอายุก็มีความเสี่ยงเพิ่มทำให้มีหลอดเลือดสมองได้มากขึ้นทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกอันนึงก็พันธุกรรมอันนี้พ่อแม่ให้มาแต่ละคนเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ
อันนี้แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้พฤติกรรมสุขภาพเช่นการกินจะมีอาหารที่
ค่ะ
เสี่ยงทำให้มีไขมันขึ้นสูงให้มีเบาหวานความดันขึ้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็จะมีพวกไขมันเข้ามาพอกพูนได้เช่นกันถ้าสูบบุหรี่ จัดๆตลอดเวลามาหลายปีนะครับทำให้เส้นเลือด พวกนี้ไม่ค่อยดีทั้งตัวผนังเองไม่ดีนะครับตัวเนื้อผนังแล้วก็อาจจะทำให้มีไขมันเข้ามาพอกพูนแล้วก็อุดตันได้ง่ายขึ้นนะครับ
ติดตามรายละเอียดของโรคนี้ได้นะคะในรายการสวัสดีคุณหมอทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข 10 ค่ะ